ครับพี่น้องสวัสดีครับ มื้อนี้พ่อเด่นสิพามาเที่ยวบรรยากาศเนาะพี่น้องชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะของหนองบักแซวแล้วก็พ่อเด่นสิพาเที่ยวชมบรรยากาศน้ำห้วยน้ำหนองไปเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะเอาชมบรรยากาศ ไปนำกันเลยพี่น้องนี่คือหนองบักแซวประจำหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเด่นมาถ่ายบรรยากาศตอนเช้าๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับของอิสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อเด่นจะพาชมไปเลยอันนี้ก็คือธงหน้าปังเลยพี่น้อง เพิ่นหัวตะพึ่งไถว่างวะ เพราะอันเฮ็ดหน้ามันเฮ็ดหน้าบ่ได้เนาะพี่น้องเพิ่นย่านน้ำมันท่วมเนาะปีนี้ปีนี้น้ำบ่ท่วมพี่น้อง ปีนี้เพิ่นก็สิไถเฮ็ดหน้าเพิ่นก็จะว่านหน้าสูบน้ำใส่เนาะพี่น้องเนาะต่อไปบัดนี้ ทางนี้ก็น้องบอกแซวฟังทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อเด่นพาชมพี่น้อง ครับพี่น้องฟัง ฟังนี่มันก็จะมีบัวเนาะพี่น้องเนาะมีบัว บัวกินเมล็ดมันนะพี่น้องอยู่กลางน้ำเนาะ ของหนองบักแซวเนาะพี่น้อง หนองบักแซวบ้านหนองสารนี่พี่น้อง ถือว่าสวยงามเลยพี่น้อง บรรยากาศน้ำมือเช้าเนาะ อันนี้ก็วัดป่าเนาะพี่น้องวัดป่าบ้านหนองสาร เพิ่นมีสามวัดเนาะบ้านหนองสารเนาะพี่น้องเที่ยวชมเนาะพี่น้องเนาะ หนองกุดเนาะพี่น้องเนาะหนองกุด อันนี้คือน้ำประปาบ้านดงสารเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องกุดน้ำก็ขึ้นหลายเติบเนาะพี่น้องเห็น ครับพี่น้องน้ำก็ขึ้นหลายเติบเลย เออ อันทั้งพุ่นนี่เป็นป่าไผ่เนาะพี่น้องเนาะ หน่อไม้หลายหลายเลยพี่น้องแต่ว่าเราต้องได้ขี่เหี้ยข้ามไปเนาะพี่น้องถ้าบ่ขี่เหี้ยข้ามไปมันก็มีทางไปอยู่ดอกไปพุ่นแต่ว่ามันไกล โค้งไปมันสิมีทางเข้าไปทางพุ่นเนาะพี่น้อง หน่อไม้หลายพี่น้องนี่เป็นป่าหน่อไม้เป็นพันๆไร่เนาะพี่น้องฟังทางนั้นเนาะ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ บัวอิหยังพุ่นนี่พี่น้องนี่ ดอกน้อยๆ ครับน้ำก็ล้นตะฟังหลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ ครับอันนี้ก็ป่าเห็ดเลยพี่น้องป่าเห็ดป่า เอ่อ วัดเนาะพี่น้องเนาะ วัดป่าเนาะเขตวัดป่า พาพี่น้องชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องพอเด่นเห็นเพิ่นผูกกล้วยไว้นี่เนาะพอเด่นสิพาไปเบิ่ง เพิ่นผูกกล้วยไว้ในป่าในถ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ ของเพิ่นบ่ทันได้มาออกคอกเนาะพี่น้องเนาะ น้ำก็เต็มหมดแล้วพี่น้องเนาะมัน เพราะว่าฝนมันตกเนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะผูกกล้วยไว้นี่เนาะพี่น้อง ผูกกล้วยไว้นี่ถ้าคนก็ผูกไว้พุ่นเนาะ คือว่าเพิ่นบ่เอาขึ้นบ้านนะพี่น้อง เพิ่นบ่เอากล้วยขึ้นบ้าน เพิ่นปลูกไว้น้ำห่มน้ำเงาสิเพิ่นก็ถางออกเนาะพี่น้อง เพิ่นถางออกให้มันแปลนให้กล้วยอยู่ให้กล้วยส้นนะเนาะ เพิ่นเพิ่นจะเลี้ยงกล้วยอยู่ถ้ำตลอดนะพี่น้อง เพิ่นสิบ่เอาขึ้นบ้านเพิ่นจะเอาขึ้นบ้านช่วง สิมีเวลาเอาขึ้นบ้านของเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ กล้วยก็หลายตัวเนาะพี่น้องเพิ่นปลูกไว้นำมัน ปลูกไว้ฟรีเลยมันจังบ่ได้เอาขึ้นไปบ้านยากเพราะว่าบ้านอยู่บ้านมันไกลเนาะพี่น้องเนาะ มันไกลอัน เมื่อเวลาอะไรลงมาแล้วมันไกล วันนี้เพิ่นเลยผูกไว้พี่เลย เลี้ยงอยู่พี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าดีเนาะพี่น้องเนาะ ฟังทางนี้ก็ เป็นแม่น้ำกุดเนาะพี่น้องแม่น้ำกุดมาของบ้านของสารนี่แหละ บรรยากาศดีขนาดนี้พี่น้องบรรยากาศดีหลาย ลมลื่นดีเลย แล้วพี่น้องก็เหี่ยวไปพูน ก็มีแพพร้อมเนาะพี่น้องบ่ได้ว่าจะไปเบิ่งแพเพิ่นจะมีผู้ผู้อยู่บ่ คนอยู่บ่ นี่ก็หญ้าพุ่นล่ะแม่น้ำถือว่าใหญ่เดี๋ยวนี้เลิกพี่น้องเพราะว่าน้ำไหลนี่ก็เหี้ยใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้องเหี้ยหาปลาเพิ่น ก็ถือว่าใหญ่นะพี่น้องลำใหญ่ ครับพี่น้องเพิ่นพาชมไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ฟังนี่เพิ่นก็บ่เฮ็ดนาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นย้านน้ำท่วม แต่ว่าปีนี้เห็นบ่ท่วมเนาะพี่น้องเนาะน้ำคือสิหมดแล้วล่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็เฮ็ดนาเดี๋ยวเพิ่นก็สูบน้ำใส่เนาะพี่น้องเนาะสูบน้ำอยู่นี่เนาะพี่น้องสูบน้ำอยู่กุดนี่ ใส่เฮ็ดนาอยู่นี่เนาะ อันนี้คือเพิ่นเฮ็ดห่านไว้แต่ยกย่อเนาะพี่น้องแต่ยกสะดุ้งข้างน้ำมันขึ้นมาเพิ่นก็สิขึ้นง่ายทางนี้เพิ่นมาเฮ็ดไว้แต่ช่วงน้ำบ่ทันได้ขึ้นเนาะ เพิ่นว่าน้ำถ้าน้ำมันขึ้นมาเพิ่นก็สิขึ้น ง่ายทางนี่เนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิขึ้นง่ายทางนี้แล้วก็ตึกสะดุ้งเนาะพี่น้องเนาะ ปกติน้ำไหลมานี่ เพิ่นก็มาตึกสะดุ้งอยู่นี่แล้วเพิ่นก็ได้อยู่ ธรรมชาติสวยงามเนาะพี่น้องเนาะเดินมาถ่ายทำให้เบิ่ง น้ำถือว่าน้ำก็ขึ้นมาหลายนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ขึ้นมาหลายแล้วล่ะ เพิ่นเฮ็ดแข็งแรงดีเนาะพี่น้องเนาะ จักผู้ใดมาเฮ็ดประเด็นก็บ่จักเนาะประเด็นเลยมาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่ง ฟังนี่เพิ่นเฮ็ดนาข้าวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ปลูกต้นกล้วยต้นหยัง เฮ็ดนาข้าว น้ำก็บ่ท่วมเนาะพี่น้องปีนี้ ครับพี่น้องพ่อเด่นพาชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนเช้า บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องบรรยากาศเช้าๆเนาะ สวยงามมากเลยครับพี่น้องพ่อเด่นก็เห็นแพเพิ่นเนาะ เพิ่นตึกสะดุ้งใหญ่นะพี่น้องเนี่ยเพิ่นสะดุ้งใหญ่เนาะเพิ่นได้พาแวะมาเบิ่งพี่น้อง เพิ่นบ่มีผู้อยู่เนาะพี่น้องเนาะถ้ามีผู้อยู่นะ เพิ่นก็เฮ็ดกระต๊อบน้อยไปหั่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็กระต๊อบน้อยไว้นี่เนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นเฮ็ดแนวดึงลงมาเนาะพี่น้องดึงลงมาเนี่ย อันนี้ก็คือสะดุ้งใหญ่เพิ่นเนาะยามเพิ่นยกย่อขึ้นเพิ่นบ่อยู่บ่มีคนอยู่เลยพี่น้องอันนี้ก็แบบเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอันนี้บ่เป็นแพเนาะ อันนี้บ่เป็นแพ อันนี้ก็ใส่เสียกใส่เสียกดึงลงเนาะพี่น้องเนาะ มีคนอยู่พี่น้อง ตอนนี้ใส่แพก็สิหมด ก็สิหมดไม้ไผ่หลายลำเนาะพี่น้องเพิ่นเอาไม้มาเพิ่นไม้มาผูกร่วมกันนี่พี่น้อง ไม้ไผ่มาผูกร่วมกันให้มันเป็นแพเนาะ อันนี้ก็เลี้ยหน่อยเพิ่นเนาะพี่น้องเวลา ออกจากตาฟังพี่ล่ะพี่น้องออกจากตาฟังพี่เขาไปขึ้นแพเนาะ ขึ้นแพตึกสะดุ้งนอนอยู่นี่โอ้บรรยากาศดีพี่น้องเนาะ มาสังสรรค์อยู่นี่คือสิคักเนาะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็เป็นประตูปล่อยน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องถ้าน้ำมันล้นถ้าน้ำมันเต็มเลยเพิ่นก็ปล่อยนี่เพราะว่ามันสิล้นคูมันสิขาดมันบ่ล่ะ ปล่อยนี่เนาะ ครับพี่น้องพอเด่นมาพอเถียงหน้าเถียงหนึงเนาะเถียงน้อยๆนี่นี่เพิ่นก็เฮ็ดไว้ดีๆ น้ำถือทั่วท่วมมาหลายนะพี่น้องเนาะ ครับโอ้เพิ่นก็ปลูกข่าปลูกตะไคร้ไว้แต่กินเนาะพี่น้องเลยเนาะ ได้เนาะ เออแพร่ลำนี่สงสัยเพิ่น นอนอยู่นี่เลยเนาะพี่น้องเนาะแพอยู่นี่ มีผักเกษตรน้ำพร้อมพี่น้อง นี่ เนี่ยเพิ่นก็มีหลายลำเนาะพี่น้องอยู่นี่เนาะ ครับ เพิ่นก็มีกาน้ำกาหยังเนาะพี่น้องเนาะไว้แต่เฮ็ดกินเนาะ เถียงนาหน่อยเพิ่น เออเป็นแต่อยู่แต่เช้าพี่น้อง เป็นแต่มาเล่นอันนี้เพิ่นสงสัยเพิ่นก็เลี้ยงปลาได้แล้วว่าพี่น้องเนี่ยเนาะ ตาเนี่ยเลี้ยงปลาได้พร้อม ครับฟังทางนี้ก็ทงหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องพ่อเด่นพามาชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆ เที่ยวชม บรรยากาศให้สดชื่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เพิ่นก็ปลูกข้าวปลูกน้ำเนาะพ่อเด่นก็สิจบคลิปไปซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจะพอกันไหมเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้พ่อเด่นพาเที่ยวชมธรรมชาติ ตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้พ่อเด่นก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ